สร้างการเปลี่ยนแปลงได้ไหมเนี่ยมันขึ้นกับเงื่อนไขนะ ขึ้นกับเงื่อนไขเพราะว่า ปัจจัยแวดล้อมต่างๆที่เล่าให้ฟังในเรื่องเมื่อกี้เนี่ยมันมีผล เลยทั้ง4เรื่องเนี่ยมีผลเลยว่าจะสร้างการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองได้ไหม อย่างพรรคเพื่อไทยเนี่ย เราต้องให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างเด่นชัด จากอำนาจเก่ามาเป็นอำนาจประชาชนที่แท้จริงมาเป็นรัฐบาลประชาธิปไตยที่แท้จริง เราเลย พูดถึงเรื่องการชนะเลือกตั้งอย่างถล่มทลายไง คือแลนด์สไลด์นั่นแหละ ถ้าเราไม่ชนะอย่างนั้นเนี่ยโอกาสการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ไม่เกิดขึ้น นะครับ มีการแรกเลยไม่หนึ่งก็สอง ถ้าประชาชนมาลงคะแนนและทำให้พรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยอย่างพรรคเพื่อไทยเนี่ยชนะเลือกตั้งอย่างถล่มทลายเนี่ยได้เสียงเกิน250ไปเนี่ยนะครับอันนี้มันจะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองแน่ อย่างน้อยสุดเปลี่ยนขั้วการเมือง จากขั้วเดิมมาเป็นขั้วใหม่ที่เป็นรัฐบาลที่มั่นใจว่าเป็นรัฐบาลของประชาชน ถ้าเขาได้เสียงมากอย่างนี้เนี่ย การที่จะมาจัดตั้งรัฐบาลเพื่อเอานโยบายที่ไป บอกไว้กับประชาชนมาใช้กับประชาชนเนี่ยมันก็มีโอกาสได้มากขึ้นใช่ไหมครับ แต่ถ้า อำนาจเงินอำนาจรัฐ ที่พูดถึงเป็นปัจจัยแวดล้อมเมื่อสักครู่เนี่ยมันยังทรงอิทธิพลอยู่นะครับ มีผลต่อการตัดสินใจการเลือกตั้งการลงคะแนนของพี่น้องประชาชนเนี่ย ถ้าเขายังเห็นแก่เรื่องพวกนี้มากเนี่ย ฝ่ายประชาธิปไตยพรรคเพื่อไทยไม่ชนะขาดเนี่ยนะครับ การเมืองก็จะอยู่ในรูปแบบเดิม รูปแบบเดิมก็คือ ฝ่ายอนุรักษ์นิยม ฝ่ายที่มาจากการยึดอำนาจก็สืบทอดอำนาจต่อไปได้การแก้ปัญหาประเทศชาติบ้านเมืองก็ใช้จะเป็นวิธีการแบบเดิมๆนั่นหมายความหลุดพ้นของความยากลำบากโอกาสจะมีคุณภาพชีวิต โอกาสของพี่ลูกหลานโอกาสของประเทศชาติบ้านเมืองที่จะเจริญเติบโตไปข้างหน้าเนี่ยมันก็เหมือน8ปีที่เราเห็น แลนด์สไลด์เพื่อไทยนี่เป็นทั้งเป้าหมายและเป็นยุทธศาสตร์ นะครับ เราเป็นกำหนดเป้าหมายไว้เลยแล้วว่าเราต้องชนะได้เกินกึ่ง เกินกึ่งนี่หมายถึง250นะครับ เป็นยุทธศาสตร์การขับเคลื่อน จะแลนด์สไลด์ได้ มิติของพรรคการเมืองต้องทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ แสดง ความพร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุคลากรคนที่มีความรู้ความสามารถ บุคคลที่จะลงไปเป็นผู้สมัครเป็นผู้รับเลือกตั้งตัวนโยบาย กลไกของการสื่อสารทางการเมือง นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เป็น การเตรียมเข้าสู่เป้าหมายนั่นก็คือเตรียมพร้อมในมิติของปัจจัยนำเข้าที่เป็นเชิงยุทธศาสตร์ การขับเคลื่อนแล้วเกิดกระบวนการของการรณรงค์การจัดการเพื่อให้เข้าสู่เป้าหมายตรงนี้นั่นหมายทางเดินเข้าสู่เป้าหมายเนี่ยยุทธศาสตร์ตรงนี้มันเป็นแลนด์สไลด์ด้วยทุกที่ นะครับมีคำพูดออกมาแลนด์สไลด์ พอพูดถึงแลนด์สไลด์เขาจะเข้าใจทันทีเลย นั่นหมายว่ายุทธศาสตร์เราประสบผลสำเร็จยุทธศาสตร์แลนด์สไลด์สำเร็จละ แต่จะเข้าถึงเป้าหมายตรงนั้นหรือไม่เนี่ยตรงนี้ต้องทำงานหนักต่อ นะครับแต่ ความมั่นใจหรือไม่เนี่ย เราย้อนกลับไปดูผลการตอบรับ การประเมิน ไม่ว่าจะเป็นเราประเมินด้วยตนเองจากการลงพื้นที่จริง จากโพลสำนักต่างๆเนี่ย แนวโน้มของความนิยมที่จะตอบคำถามแลนด์สไลด์ ตามที่เราวางเป้าหมายไว้เนี่ยมันสูงขึ้นทุกภาค ทุกภาค นะครับอย่างเช่นภาคใต้ ผลสำรวจล่าสุดเนี่ย โดยภาพรวมทั้งภาคเนี่ย คะแนนของเพื่อไทยนะครับเมื่อประมาณธันวานะพฤศจิกาธันวาที่เขาสำรวจเป็นภาคทั้งหมดเนี่ย คะแนนเพื่อไทยเนี่ยมาเป็นอันดับ2โอเคละห่างจาก พรรคเจ้าถิ่นเนี่ยพอสมควรเลย ของเขาได้20กว่า26 27ใช่ไหมครับเราได้10กว่า เราได้10กว่า15 16 14นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวบุคคลที่จะเป็นแคนดิเดตนายกตัวผู้สมัครเขตผู้สมัครบัญชีรายชื่ออะไรต่างๆนี่ก็วัดออกมาเนี่ย ค่อนข้าง ห่าง แต่ว่าห่างบนพื้นฐานว่า เพื่อไทย ไม่เคยมีสสภาคใต้ เพื่อไทยกำลังที่จะรณรงค์วางเป้าหมาย ให้ได้รับเลือกตั้งในภาคใต้กำลังเริ่มดำเนินการบางหลายพื้นที่ยังไม่ได้ดำเนินการเลย เรามีกระแสถึงระดับนั้นแล้วเนี่ย สังเกตเราลงภาคใต้ไป2 ครั้ง นะครับหมายความว่าการ ลงไปปราศัยใหญ่เนี่ยนะครับ2 ครั้งครอบครัวเพื่อไทยที่นครแล้วก็ปราศัยใหญ่ที่พังงาภูเก็ต แล้วเราจัดตัวผู้สมัครว่าที่ผู้สมัครเราลงพื้นที่แล้วเดิน ผลการประเมินที่นคร ผลประเมินที่3จังหวัดชายแดนใต้ มันตอบโจทย์เราพอสมควรเลย อย่าง3จังหวัดชายแดนใต้ล่าสุดเนี่ย ผลการสำรวจความนิยมเอาตัวสสเขตนะ3จังหวัดถ้าเฉลี่ยเนี่ยเราขึ้นมาเป็นที่2เลย ถ้าเป็นรายจังหวัดเนี่ยก็ว่ากันไปตามนั้นบางจังหวัดอาจเป็นที่2บางจังหวัดเป็นที่3แต่บาง2จังหวัดเราเป็นที่1นะ2จังหวัดคือยะลานราธิวาสเนี่ยเขตเราได้ที่1เลย เลือกสสเขตก็ได้ที่1 เว้นแต่ปัตตานีเนี่ยที่เราเป็นอันดับ3พอมาเกลี่ยคะแนนเกลี่ยแล้วเนี่ยมันเลยเป็นที่2บัญชีรายชื่อ เช่นกันยะลานราธิวาสเราได้อันดับ1เลย ปัตตานีเราได้ลำดับ2โดยเฉลี่ยทั้งหมดเราชนะที่1เห็นไหมครับบัญชีรายชื่อเราชนะที่1เราชนะที่1โดยคะแนนเฉลี่ย3จังหวัด แล้วในสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ที่ ใกล้เคียงกับ พรรคอื่นๆที่เป็นเจ้าถิ่นเดิมมากเลย เดิมเขา20กว่าเขาลดลงมาเหลือ18 19เหลือ15ด้วยสมัยครั้งนี้เนี่ยเขาเป็น เจ้าถิ่นเดิมที่ได้คะแนนโด่งๆไป20เนี่ยลดเหลือ15 16ขณะที่พรรคร่วม ฝ่ายค้านเราเช่นพรรคประชาชาติเนี่ยขึ้นมามีคะแนนระดับเดียวกับเรา18 19 20ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น กระแสความนิยมอย่างนี้เนี่ย ภาคอีสานเราไม่ต้องพูดถึงเนี่ย47 48ที่โคราชครั้งล่าสุดใช่ไหมครับ ภาคเหนือก็40กว่า คะแนนนิยมตัวบุคคลคุณอิงแพทองธารได้30กว่าสำหรับภาค overall หรือ overall นะที่โคราชได้42เนี่ยพอเราดูฐานคะแนนอย่างนี้เนี่ยประกอบกับการวางแนวทางการรณรงค์อย่างเต็มที่นะครับ และ สิ่งที่พี่น้องประชาชนตอบรับมาคือเขาอยากออกจากวิกฤต เขาต้องการวิถีชีวิตที่ดีกว่า เขาลำบากมา มันก็เลยทำให้เรามีความมั่นใจนะครับประกอบกับ บุคลากรที่เข้ามาสู่พรรคเรา มันครอบคลุมทุกภูมิภาค ภาคตะวันออกที่เราเคย ไม่แข็งแรงแข็งแรงขึ้นภาคกลางเดิมที่เราไม่แข็งแรงเราแข็งแรงขึ้นภาคใต้เราแข็งแรงขึ้นเนี่ย งั้น โอกาสที่เราจะแลนสไลด์ทะลุ เกิน250ขึ้นไปเนี่ยมันมีโอกาสสูงมาก โพลหลายสำนักนะครับ ที่เข้าไปสุ่มสำรวจเนี่ยอย่างโพลกรมนหรือโพลอะไรต่างๆเนี่ยของเราไม่ต่ำกว่า270นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีความมั่นใจครับ เอาเรื่องแรกก่อน ถ้าเราได้เกิน250แล้วเนี่ย เรามั่นใจว่าเราจัดตั้งรัฐบาลได้ นะครับอันนี้เอาเรื่องแรกก่อนนะเพราะว่า อำนาจประชาชนมอบหมายให้พรรคเราได้เกินกึ่งละ แล้วการที่จะแย่งชิงจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยเขาคิดหนักถามว่าเขาจัดตั้งได้ไหมจัดตั้งได้ เขามีแค่สแค่126บวกกับสว250ก็เลือกนายกได้แหละ นายกก็จัดตั้งรัฐบาลได้แต่เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยรัฐบาลเสียงแค่126เสียง กลไกในการบริหารการกินแทบเป็นไปไม่ได้เลย นะครับยกเว้น เขามีกระบวนการวิธีการทำร้ายคู่แข่งทางการเมืองเช่น พอเขาจัดตั้งรัฐบาลได้แล้ว ก่อนที่จะแถลงนโยบายก่อนที่เขาจะเอาพรบงบประมาณเข้า นะครับแถลงนโยบายคงไม่เป็นประเด็นเพราะแถลงต่อรัฐสภา ก่อนเขาจะเอาพรบงบประมาณเข้าเนี่ย เขาใช้กลไกทำลายคู่แข่งทางการเมืองยุบพรรคการเมืองฝ่ายตรงข้ามหรือใช้วิธีการดูดเอาสสฝ่ายตรงข้ามมาอยู่กับเขาให้เป็นเสียงข้างมากได้ อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ถามว่ามันจะส่งผลยังไงแน่นอนครับ เพื่อไทยเราเอง มี250อัพขึ้นไปนะการที่เขาจะดูดสสออกจากเพื่อไทยไปเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องยากนะ เป็นเรื่องยาก เป็นเรื่องยากเพราะเรามัดตรงนี้ได้เนี่ยนะครับถ้าเขายุบพรรคเราถามว่าสสเราจะย้ายพรรคไหมก็ต้องมัดกันต่อ เพราะฉะนั้นเราต้องมีเทคนิควิธีการที่จะป้องกัน ไม่ให้สสเนี่ยจากพรรคเรานะพรรคอื่นเขาอาจจะไปนะ พรรคอื่นเขาอาจจะไป และเป็นรัฐบาลเสียงปริ่มน้ำเนี่ยก็ใช้กลไกการใช้เทคนิคในการที่จะได้เสียงมาโหวต เป็นครั้งครั้งไปเนี่ย ถามว่ามันจะมีการเกิดอะไรขึ้นในการเมืองมีการเปลี่ยนแปลงยังไงอันนี้หายนะสำหรับประเทศเลย มันจะยิ่งกว่าปี62อีก ใช่ไหมครับ กลไกการขับเคลื่อนในสภาเป็นไปไม่ได้เลยนโยบายต่างๆคุณก็ไม่สามารถเอามาบริหารได้ มันลำบาก เพราะฉะนั้นเนี่ยมองว่ามันไม่ควรจะเกิดขึ้น แคนดิเดตนายกนี่เป็นปัจจัยสำคัญนะจากผลสำรวจทั้งหมดว่าอะไรที่มีผลต่อการตัดสินใจ ในการลงคะแนน นะครับ ปัจจัยสำคัญปัจจัยหนึ่งคือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี พรรคเพื่อไทยเราเองเนี่ย เราตระหนักรู้เรื่องนี้นะครับ เราเลยประกาศแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี3คนเลย เพื่อช่วยกัน ในการสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนเราประกาศ3คนเลยเพราะยุบสภาเราประกาศ3คน ใช้กลไกของแคนดิเดตนายกเนี่ยเข้าไป สร้างความมั่นใจให้กับ คนที่มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้ง ให้เขามีความมั่นใจว่าเลือกเพื่อไทยเนี่ย เขาได้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่มีความรู้ความสามารถ นะครับมานำพาเอานโยบาย ซึ่งก็เป็น ปัจจัยหลักเช่นกันในการตัดสินใจเลือกพรรคการเมืองบุคลากรของพรรคการเมืองที่เขามีความมั่นใจว่าทำได้ ประสบการณ์ องค์ความรู้เดิมนะครับเติมเต็มด้วยความรู้ใหม่ เติมเต็มด้วยเรื่องรัฐบาลเทคโนโลยีเข้าไปเอาคนรุ่นใหม่เข้ามาผสมผสานกันอันนี้มันเป็นความมั่นใจ ความมั่นใจจะทำให้เขาตัดสินใจเพราะฉะนั้นแคนดิเดตนายกเนี่ยจำเป็น ต้องกลับไปดูก่อนว่าที่สวพูดอย่างนั้นเนี่ยเป็นคำพูดของสวทั้ง องค์คณะหรือไม่ทั้งองค์กรหรือไม่ทั้ง สภาหรือไม่ นะครับ ต้องไปตรวจสอบตรงนั้นก่อน เพราะว่ายังเชื่อว่าเป็นคำพูดของบางคนเท่านั้นเอง แล้วก็เชื่อว่าถ้าสวเองเนี่ยเขาคงมีดุลยมิตรมีวิจารณญาณว่าถ้าพี่น้องประชาชนเลือกสภาผู้แทนราษฎรมาอย่างเช่นเสียงท่วมท้นเกินกึ่งแล้วเนี่ยเขาคงใช้ดุลพินิจเขาพอสมควรนะครับในการที่จะตัดสินใจว่าจะโหวตอย่างไง นะครับอันนี้เป็นความหวังอย่างนั้นนะ แต่ถ้ามันมีกลไกการจัดการเขาไม่สนใจเสียงพี่น้องประชาชนเลย แล้วสิ่งที่พูดมามันเป็นเสียงข้างมากของสวอย่างนั้นเนี่ยอันนี้มีผลครับ ก็ ย้อนกลับตอบคำถามเดิมคือมีรัฐบาลเสียงข้างน้อย มันก็ทำความหายนะให้กับประเทศนะ